สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้อง
ป๊าด
มื้อนี้ฝนตกเนาะจ้ะเนาะ โอ้ ฝนตกมาหลายมื้อแรงพี่น้อง แต่ก่อนหน้านี้แม่รุ่งบ่ได้อยู่บ้านสามสี่มื้อพี่น้องเอ้ย กลับมาบ้านแล้วเบิ่งดู ขนาดเลยพี่น้อง พู้นน่ะ ต้นมะละกอของแม่รุ่งสุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ย ข้อยละเสียดาย แต่ว่ามาเบิ่งอีหลีแล้วก็ เขาก็บ่ได้โค่นถึงกับแบบรากมันออกมาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็สิเฮ็ดไว้แบบนี้หรือว่าเราจะพยุงเขาขึ้นพี่น้อง ผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใดก็พิมพ์มาบอกกันแหน่เด้อจ้า แต่แต่ว่าลูกมะละกอนี่ก็ยังสดชื่นอยู่นะพี่น้องนะ ก็เลยคิดว่าจะเอาไว้แบบนี้หรือว่าเราสิพยุงเขาขึ้น เออ ผู้ใดมีความคิดจั่งใดก็พิมพ์มาบอกกันแหน่เด้อพี่น้อง ผู้ใดมีความคิดดีดี เออ ที่จะให้มะละกอของต้นนี้น่ะอยู่รอดปลอดภัย เพราะว่าลูกเขาก็ยังดกอยู่พี่น้อง สิเอาไปตำกินหรือหยังใดนี่ก็มันก็หลายเกินไปพี่น้อง เอาไปฝากพี่ฝากน้อง ผู้อื่นเขาก็มีคือกันพี่น้องเขาบ่เอา เออ หลายคนก็ ก็อั่นหลายความคิดเห็นเนาะ
ลงล่มเบิด
ก็จั่งใดก็พิมพ์มาบอกแหน่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วเหตุการณ์นี้ฝนตกทุกมื้อเลยจ้าพี่น้องจ๋า ตั้งแต่แม่รุ่งกลับมาจากการเฮ็ดงานเด้อ สามสี่มื้อแล้ว สองสามมื้อประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ตกทุกคืนเลยจ้า ทางใดฝนนี่ล่ะจ้าแน่จ้าพี่น้องจ๋าคือแบบเป็นจั่งซี้เลยค่ะ
ตกคือกันสภาพเอาไว้จั่งซี้
แล้วก็อีกต้นหนึ่งเหลืออยู่ต้นเดียวพี่น้องจ๋า อือ เหลืออยู่ต้นเดียวบ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใดเนาะ แต่ว่าเฒ่าแม่แม่รุ่งนี่ว่าเพิ่นว่ามันดินมันอ่อน ฝนมันตกตลอดเลย มันก็เลยทำให้แบบต้นมะละกอนี่มันโค่นเนาะพี่น้องเนาะ เออ มันเป็นแบบนี้แหละ เพราะว่าเหมือนกับลูกเขาก็เยอะนำนะคะ มันก็เลยทำให้มีน้ำหนักหรือว่าฝนตกชะล้างหน้าดินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันก็เลยทำให้ต้นมะละกอเรามันโค่นเนาะ บ่รู้ว่าจะเฮ็ดแบบใดหรือว่าจะเอาแบบไว้แบบนี้ ถ้าเอาไว้แบบนี้ก็มันมี อ่า ไม้เห็นบ่พี่น้อง ไม้ค้ำอยู่หั้น มันบ่ถึงกับติดดินปานใดนะพี่น้องนะ ก็คือแบบ
อืม แต่เสียดาย
ผลเขาก็ยังแบบสดชื่นอยู่ ก็เลยคิดว่าสิเอาขึ้นดีบ่นะคะ
เป็นไม้งามงาม
ผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใดก็ เฮ้ย อย่าลืมพิมพ์มาบอกกันแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ตอนนี้คิดบ่ออกอีหลี <laughs> อีหลีก็เลยถามความคิดเห็นจ้ะ คิดบ่ออกจริงๆเลยค่ะ แล้วทีนี้ฝนตกตลอดเลยเห็นบ่ค่ะสภาพ แล้วทีนี้หญ้าอิหยังนี่ก็ขึ้นมะนึงมะเนิดก็บ่มีการหรอกค่ะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนถึงตัดไปก็ขึ้นคือเก่า ก็เลยยังบ่ทันได้ตัดเนาะพี่น้องเนาะ รออีกจักหน่อยก่อน เผื่อฝนมันแบบทิ้งช่วงไปนะคะ นี่ล่ะ แล้วว่าก็มีคนมาขอหญ้าไปให้งัวให้หยังจั่งซี้ก็ โอ้ เอามาเอาเลยค่ะ มาเอาเลยจั่งซี้เนาะ แม่รุ่งก็ว่ามาเอาเลย บ่ บ่มีงัวดอกอยู่บ้านเนาะ เพราะว่าก็ขายออกไปแล้วอิหยังจั่งซี้เนาะค่ะ ก็คือแบบบ่มีงัวก็ผู้ใดเลี้ยงงัวก็มาสามารถมาเอาที่ บ้านข้างบ้านแม่รุ่งได้หรือว่าหน้าบ้านเนาะ เพราะว่าหญ้ามันขึ้นหลายแรงพี่น้องช่วงนี้ แต่ว่าหลายคนเพิ่นก็มีหญ้าคือกันล่ะ หญ้าขึ้นซุหม้องซุบ่อน เพราะว่าฝนมันตก ตกดีขนาดเนาะพี่น้องเนาะ หน้าฝนจ้ะ นี่ล่ะก็เลยเอาภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งนำกันว่า ผู้ใดเป็นจั่งใดแหน่เนาะค่ะช่วงนี้เนาะ สภาพอากาศบ้านเจ้าเป็นจั่งใด ฝนตกดีบ่ แต่ว่าที่บ้านแม่รุ่งก็ตกดีอยู่ตลอดค่ะ ช่วงยามมื้อคืนนี่ จักลมจักฝนจ้ะพี่น้องจ๋า ก็นอนหลับดีขนาด <laughs> ทำให้นอนหลับดีขนาดจ้ะพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ขออนุญาตไปก่อนเด้อจ้า อันนี้คือเอาสภาพบรรยากาศฝนหลังฝนตกจ้ะมาฝากกันค่ะ